ซีรีส์จ้ะซีรีส์นี่ก็ซีรีส์อันนี้ก็ซีรีส์ แต่คนทำซีรีส์ไปไหนไม่รู้เดินหาก่อน แอะ
ฮะ
มาทำอะไรอีกอะ
ยืนงงในดงซีรีส์
โอ้
ก็นี่
นี่เสื้อใหม่มาแล้วด้วย ใครอยากได้นู่นสกิดไปหาเขาเองนู่นไม่เกี่ยวผม
อืม
อืม ด้านหน้า
ไม่ใช่ให้ดูในเปิดแล้ว ยังมาไม่ครบนะเสื้อเดี๋ยว
เยอะ
อันนี้ลองใส่ก่อน เดี๋ยวผมจะมีลายเซ็นตรงนี้ลายเซ็นอ่าคำว่าอนิรุตเป็นภาษาอังกฤษนะ แล้วก็มีตรงนี้ลายเซ็น อันนี้ลองใส่ ก็ มันมีหลายสีอยู่แต่มันคือมาสีขาว ก็นี่แบบข้างหลังจะเป็นอย่างนี้เออ แล้วก็วันนี้เราอยู่กันที่ สมุทรสาครใช่ไหม
ใช่
อยู่ที่สมุทรสาครนะ เอ่อ
ลำเพว
ตำเอ่อเอ่อตำบล สวนส้ม
ใช่
อำเภอบ้านแพ้ว
อ่า
จังหวัดสมุทรสาคร
ใช่
ก็นี่จะมาทำเจ้าหัวเหลืองนี่นี่เจ็ดร้อยนี่นะ เป็นหลังคาสูงตัวนี้ยูโรห้าไหมยูห้า
อยู่ห้า
นี่นี่ยูห้านี่นี่ดูดูดูตรงนี้ก็รู้ ถ้ายูสี่จะอยู่ตรงนี้ จะติดตรงนี้นะ ยูห้าจะอยู่จะอยู่ที่ประตู หมายถึงกระจกนะกระจกเออ อันนี้ก็มาเป็นชุดเลยเดี๋ยวพาดู นี่เครื่องมากับหัวอันนี้เขาเรียกว่าชุดตัดหลังหนึ่งเซต หนึ่งเซตลูกค้าจะได้อะไรมั่งก็จะได้จะได้หัวได้เครื่องได้เกียร์ ได้คันหน้า ได้คันหน้า ได้คันหน้าแล้วก็จะมีแหนบหน้าติดอยู่แล้วแล้วก็จะมีเกียร์แล้วก็จะมีถังลม ถังลมกับถาดแบตนี่คือตัวเดียวกัน อ่าแล้วก็จะมีอุปกรณ์พวกโช้ค คันหน้าจะต้องมีนี่มาด้วยนะ นี่น็อตนี่ต้องมีนะ คันหน้าต้องมีน็อตแล้วก็ต้องมี คันชักคันส่งตัวนี้นี่นี่เอาฉายเขาดูนี่ นี่คันชักตัวนี้ที่ที่เข้ากับกระปุกนะแล้วก็ ต้องมีการกระแทกหัวแหนบตัวนี้ด้วยนะ เรียกหนึ่งชุดแต่เวลาลูกค้าไปซื้อก็ต้องดูมาให้ครบนะแบบที่ผมชี้แล้วก็เพลากลาง เพลากลางส่วนใหญ่แล้วจะได้มาสองท่อนก็อยู่ที่ว่าถ้าทำหัวลากก็เอามาท่อนเดียวก็ได้แต่ถ้าทำเป็นสิบล้อช่วงยาวก็ต้องไปสองท่อน เออก็มาเข้าเรื่องกันเลย วันนี้ เราอยู่ที่ เอ่อบ้านแพ้วใช่ไหมบ้านแพ้วสวนส้มนะตำบลสวนส้มอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร
ใช่
ก็จะมาทำเจ้าหัวเหลืองนี่ เป็นซีรีส์เจ็ดร้อยหัวติดเครื่องมาเป็น อี สิบสาม ซี นะเป็นยูโรห้า ตัวนี้สามสิบแปดหรือสี่ร้อยแรงยังไม่ได้ดู serial number นะ ก็แล้วมันจะมีหัวนี้ หัวนี้ก็ซีรีส์หัวนู้น
ซีรีส์นะไม่ใช่ล็อกกี้นะ
หัวนี้หัวนี้ก็ซีรีส์เหมือนกัน แต่ แต่ว่าผมไม่ได้ทำเพราะว่า เออผมทำให้ไม่ทันเพราะว่าไอ้พวกนี้มันมีแต่หัวเปล่ามาเขาจะ มันไม่มีเครื่องติดมาเลยอ่ะถ้าไม่มีเครื่องติดมาเนี่ยดูดิมันจะโบเงี้ย
นี่
เนี่ยโบเงี้ย เห็นโบเลยไหม ไม่มีนะ มีมีมีแต่หัวเขาเรียกว่าหัวเปล่าเขาจะไปวางใส่แทนวอลโว่แต่ผมไม่ได้รับทำ ก็เดี๋ยวให้ช่างแถวนี้ทำคือว่าเขาจะใช้เครื่องเดิม แต่เขาจะเอาหัวเป็นซีรีส์เจ็ดร้อยอันนี้อย่างเงี้ยผมไม่ได้รับทำนะต้องบอกไว้ก่อนผมจะรับเป็นเซตแบบนี้ นี่มันมีเครื่องติดมาด้วยเห็นไหม
นี่
นะดู
อันนี้เขาเรียกตัดหลัง
เออนี่เขาเรียกตัดหลังนะ มีเครื่องติดมาด้วยแล้วก็ ก็เดี๋ยวผมก็จะ เอ่อทำให้หนึ่งชุดแล้วกันหนึ่งชุดส่วนคัสซีเป็นเอ่อ สอง เค คัสซีน่าจะเป็นคัสซีตรงนะ สอง เค ฮีโน่ สอง เค เป็นหัวลาก อยู่
นู่น
อยู่ข้างนอกนู้นมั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 นมีแต่ชุดท้ายเป็นหัวลากแล้วก็จะมีเป็นคัสซีข้างหน้า คานหน้าก็ไม่มีแล้ว คือผมมาก็ต้องมาต้องถ่างคัสซี คัสซี สอง เค ก็กว้างอยู่แปดสิบเจ็ดเราต้องถ่างให้ได้เก้าสิบห้าอยู่แล้วก็เดี๋ยวพอลากคัสซีเข้าแล้วช่วงบ่ายเดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะ ตอนนี้ก็ถึงที่แล้วกำลังจัดสถานที่กันอยู่เลย เนี่ยที่นี่ร้อนมากเลยดูเลยต้องตากแดดตากฝนด้วยดูดิ นี่นี่ดูดิดูดิ ดูดิต้องตากแดดตากฝนนั่นอยู่เนี่ยนะ โอ้โหเนี่ยโคตรสบายเลยนี่นะก็หยอกเล่นหยอกเล่นนะที่นี่ก็ ช่างบอยไปไหนก็ลำบากอยู่แล้วนะก็วันนี้ขอสบายมั่งนะดูดิเป็นโกดังล่มๆเลย ดินไอ้ในพื้นก็ไม่โดนดินเลยเป็นปูนสบายๆเลยแต่ที่เห็นมันมีสามชุดนี่ไอ้สองชุดนี่ไม่ได้ทำนะทำแต่หัวเหลืองเออหัวเหลืองนี่ ทำหนึ่งคันเสร็จคันนี้แล้ว เจอกันที่อุดรนะ สวัสดิ์ไอ้อะไรวะ
หนองแสง
หนองแสง เอ่อตำบลแสงสว่างเออใช่หนองแสงตำบลแสงสว่างจังหวัดอุดรธานีเสร็จจากตรงนี้นะตรงนี้ผมก็ให้ให้อยู่ประมาณตั้งเป้าไว้ได้เลยอย่างเงี้ย ไม่เกินห้าวัน เสร็จนี้แล้วปุ๊บเจอกันก่อนอย่าลืมวันที่สิบแปดตุลาเรามีนัดกันที่เจ้าเงาะนะ เออเรามีนัดกันที่เจ้าเงาะนะสิบแปดตุลาแล้วก็ วันที่สิบเก้าหรือวันที่ยี่สิบเนี่ยจะเดินทางไปที่ อุดรนะอุดรหนองแสง นะ ตำบลเอ่อแสงสว่างเออใช่นั่นแหละเสร็จจากอุดรแล้วนะก็จะเดินทางไปต่อที่ตากนะพบพระ จังหวัดตากแถวนั้น ผมดู จี พี เอส เมื่อวานแล้วนะติดไปทางโซนพม่าออกไปทางย่างกุ้งเลยอะ
อือฮึ
เออไกลมากนะตรงนั้นน่ะมันมันเลยเอ่อมันเลยแม่สอดขึ้นไปอีกอ่ะ ผมดูใน จี พี เอส เมื่อวานนี้นะ มันติดชายแดนพม่าเลยก็คือว่าเป็นเส้นดำอย่างเงี้ยแล้วหมุดก็จะอยู่ตรงเส้นดำเลยถ้าเดินข้ามมาก็เป็นพม่าอย่างนี้นะก็จะประมาณนี้ตากพบพระนะ ตำบลพบอ่าพบพระนี่แหละตากนี่แหละนะครับ ก็เดี๋ยวรอชมที่นี่ก่อนแล้วก็สิบแปดตุลาเรามีนัดกันที่ เจ้าเงาะอ่าแต่ผมไม่มีรถอะไรไปแข่งหรอกแค่ไปป่วนแล้วก็ อ่าไปหา เอฟ ซี อาจจะมีหรือไม่มีก็ไม่รู้แต่ว่าผมก็จะไปเที่ยวเล่นของผมนั่นแหละนะใครอยาก มาหาผมมาคุยเล่นก็มาได้นะ มาได้ก็เดี๋ยวผมจะดูก่อนว่ามันมีเต็นท์ไหมมีเต็นท์ให้ ให้เช่าให้จองหรือเปล่านะถ้าใครรู้นะ ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยที่เจ้าเงาะเนี่ยแล้วผมต้องติดต่อใครเออผมต้องติดต่อใครผมอยากได้เต็นท์สักเต็นท์หนึ่งเพราะว่าทีมงานผมไปเยอะมีช่างนนท์ลำนาลายนะ แล้วก็เสียโอ๊ลบลพบุรีก็ไปนะ มีมีมีหลายมีหลายคนอยู่นะแล้วก็ทีมงานช่างชัยไฟซิ่งเออไปนะ ไปแล้วก็จะมีพวกเด็กพวกทีมงานผมไปนะครับ ก็จะมีเอ่อ ของร้าน อาร์ ซี อะไหล่ยนต์ด้วยขายเครื่องนะเสียช้างก็จะไปนะอ่าไปแน่นอนนะอันนี้เขาก็จะเป็นแนวทางเผื่อใครมีรู้เบอร์โทรหรือจะจองเต็นท์ยังไงก็ลองคอมเมนต์ให้บอกผมหน่อยนะอ้าวก็เดี๋ยวรอชมวันนี้ก็เดี๋ยวจะเริ่มปฏิบัติงานวันนี้แหละที่สมุทรสาครเดี๋ยวรอชมเลยช่วงบ่ายนี้จะเป็นยังไงนะรอติดตามชมกันคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากไลค์แชร์ด้วยนะครับผม
บ๊ายบายปูนปูน